ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้พื้นฐานการใส่สีและพื้นผิวให้กับวัตถุค่ะ เริ่มต้นจากเรานะคะ เลือกวัตถุขึ้นมา อาจารย์จะใช้วัตถุแบบ ยู วี Sphere ค่ะ แล้วก็แอดพื้น กด S ขยายพื้นนะคะ เคลื่อนวัตถุขึ้นมาเหนือเพลน เข้าไปสู่มุมมองของตัว Top View ค่ะ ทำการสร้าง ยู วี Sphere นะคะ ขึ้นมา หก ตัว ใช้วิธีการ Shift D Shift D กดเลือกวัตถุ กด Shift Shift D เราก็จะได้ตัว ยู วี Sphere ที่เราจะนำมาทดสอบนะคะ สำหรับการใส่สีและใส่พื้นผิววัตถุเบื้องต้น ต่อจากนั้นนะคะ เราทำการสร้างแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาค่ะ ให้ลบไฟตัวนี้ออกก่อนนะคะ เข้าไปที่ Add ค่ะ Light Sun กด Move เลื่อนขึ้นมานะคะ กด R สามารถปรับตัวแสงพระอาทิตย์ได้ในมุมเฉียง สี่สิบห้า องศาค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้เข้าไปที่ Render Shortcut Key Z เลือก Render ค่ะ เข้าไปที่ Shading เมื่อเราเข้าสู่ตัวคำสั่ง Shading แล้วนะคะ ให้ปรับตัว Object เป็น World เพื่อที่จะปรับค่าความสว่างตัวนี้ให้มากยิ่งขึ้น ให้เข้าไปที่ตรง Color ค่ะ ปรับค่าความสว่างขึ้นนะคะ สักประมาณ ศูนย์จุดสี่ ต่อจากนั้นค่ะ ให้ไปที่มุมเดิมคือ Layout ค่ะ เราก็จะได้วัตถุขึ้นมาที่มีแสงเงานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัววัตถุเนี่ยค่ะ ยังมีความเหลี่ยมอยู่ เราจะทำให้วัตถุมีความกลมมนมากขึ้นนะ ให้คลิกขวาเลือก Shade Smooth กด Shift เลือกวัตถุทั้งหมด คลิกขวา Shade Smooth ผลลัพธ์ วัตถุมีความกลมมนมากยิ่งขึ้น ต่อจากนั้นนะคะ เราจะทำการใส่สีวัตถุค่ะ เราจะใส่ตัวพื้นผิวตัวเพลนก่อน เข้าไปที่ Material Property เลือก New Plane นี้คือตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เข้าไปที่ตัว Base Color สามารถปรับสีได้ตามต้องการ ต่อจากนั้นค่ะ เราจะทำการใส่สีวัตถุตรง ยู วี Sphere นะคะ ครบทั้งหกวัตถุตัวนี้ คลิกเลือกวัตถุ เข้าไปที่เหมือนเดิมค่ะ Material Property กด New ก็จะเป็น Material ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ เข้าไปเปลี่ยนตรงที่ Base Color วงกลมแรกอาจารย์ให้เป็นสีแดงนะคะ เราสามารถตั้งชื่อตามสีที่เรากำหนดให้เข้าไปที่ช่องนี้แล้วพิมพ์ว่า Red ต่อไป เป็นวัตถุตัวที่สองนะคะ เปลี่ยนเป็น Yellow พิมพ์ Yellow สามารถปรับตำแหน่งนะคะ ให้เหมาะสมกับการทำงาน วัตถุตัวที่สาม New นะคะ เปลี่ยนเป็น Base Color เป็นสีเขียวค่ะ ตั้งชื่อ Green วัตถุตัวต่อไปนะคะ สีน้ำเงิน ตั้งชื่อว่า Navy ต่อไปวัตถุสีชมพู New ตั้งชื่อว่า Pink ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นสีฟ้า ตั้งชื่อว่า L Blue เราจะได้นะคะ วัตถุที่ได้รับการใส่สีตกแต่งสีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือพื้นฐานการใส่สีเบื้องต้นให้กับวัตถุ โดยใช้คำสั่งของ Material Property ค่ะ ปรับให้มีความสวยงาม ต่อจากนั้นนะคะ เราจะมาปรับค่าคุณสมบัติของแสง ไปที่คลิกที่แสงนะคะ แล้วไปที่มุมด้านขวา ช่องด้านขวาคือ Strength นะคะ คลิกเมาส์ลาก ปรับแสงให้อยู่ที่ สองจุดสี่ สอง โดยประมาณ แล้วให้ติ๊ก Shadow ให้มีเงานะคะ ถ้าเครื่องไหนยังไม่มี ถ้ายังไม่ติ๊กก็ให้ติ๊กนะคะ จากนั้นปรับคุณสมบัติของ Shadow ค่ะ คลิกเลือกลงมา เลือกที่ Contrast Shadow ค่ะ เมื่อเราปรับคุณสมบัติของแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่สีวัตถุเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่พื้นผิวตัววัตถุค่ะ เราจะมาทดสอบใส่พื้นผิวแรกนะคะ ของตัวสีแดงนี้ ให้นักศึกษาไปที่ตัว Material Property เช่นเดียวกันเนาะ เราจะเห็นว่าตัวนี้คือเรากำลังทำตั้งค่าคุณสมบัติของวัตถุเลสนะคะ สีแดง เราจะทำให้มันเป็นเมทัลลิกนะคะ มีความเป็นโลหะ จะอยู่ตั้งค่าอยู่ที่หนึ่ง พิมพ์หนึ่งแล้วกด Enter ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าตัววัตถุนั้นมีความเป็นเหล็กนะคะ มีแสงตกกระทบ ต่อไป ตัวอย่างของการเปลี่ยนผิววัตถุตัวที่สองนะคะ อาจารย์ใช้สีตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะ โดยเป็นการตั้งค่าของ Material ศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้คือ Yellow นะคะ เข้าไปที่ตัว Specular คือแสงตกกระทบ ตั้งค่าเท่ากับหนึ่ง เราจะเห็นว่าแสงมีการตกกระทบมากขึ้นนะคะ สามารถตั้งค่าได้อะลองเป็น ศูนย์จุดห้า ก็จะมีความตกกระทบน้อยลงนะคะ ณ ที่นี้เราตั้งค่าอยู่ที่ หนึ่ง Specular หนึ่ง Specular คือตัวแสงตกกระทบนะคะ ต่อไปค่ะ การใส่ วัตถุนะคะ ใส่พื้นผิววัตถุ ตัวสีเขียวตัวนี้นะคะ เราเข้าไปที่ตัว Roundness เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ยิ่ง Roundness ใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่ พื้นผิวลูกแก้ววงกลมตัวนี้ค่ะ จะมีความสะท้อนเป็นกระจกมากขึ้น ในที่นี้อาจารย์ตั้งค่าที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เราจะเห็นว่ามันมีความเป็นกระจกสะท้อนคล้ายกระจกมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่ก็จะมีความสะท้อนเหมือนแก้วมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราเข้าไปที่ตัว ลูกแก้วตัวที่สี่นะคะ เป็นการเปลี่ยนสี Subsurface Color นะคะ Subsurface Subsurface Color ตัวนี้นะคะ ถ้าเรายกตัวอย่างเช่นนะคะ มันจะใช้สำหรับการผสมสี ทำดังต่อไปนี้นะคะ เมื่อเราเปลี่ยน Subsurface Color ตัวนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์เปลี่ยนเป็นสีแดง พอเปลี่ยนปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันยังไม่มีการเปลี่ยนสีเกิดขึ้น แต่ถ้าเพิ่มนะคะ เพิ่ม Subsurface เพิ่ม Subsurface ตัวนี้นะคะ ซึ่งการเพิ่ม Subsurface เนี่ย เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ มันจะเกิดการผสมสีมากยิ่งขึ้น ผสมสีจนเป็นสีแดงที่เรากำหนดไว้นะคะ Subsurface ตัวนี้มันคือสีที่อยู่ด้านในวัตถุนั่นเอง เมื่อเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะเกิดการผสมสีเกิดขึ้นจนกลายเป็นสีแดง ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ที่ Subsurface Color ค่ะ ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนวัตถุ โดย การทำให้วัตถุมีความจางลง เราสามารถทำได้อย่างไร จะมีโหมดการทำงานอยู่สองโหมด สองตัวเลือกคือตัวที่เป็นอัลฟานะคะ อ่ะ เราเลือกวัตถุตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวพิงค์ จะเป็นอัลฟานะคะ ตัวอัลฟาตัวนี้และ Blend Mode ค่ะ เลือก Blend Mode ในโหมดของ Alpha Hash ค่ะ แล้วเราไปค่อยๆลดนะคะ ตัวอัลฟาลง คลิกลากลง ลากลง คลิกเมาส์ลากนะคะ มันจะทำให้วัตถุมีความจางลง สีก็จะจางลงนะคะ อันนี้คือเป็นการทำงานของตัวอัลฟาและตัว Blend Mode ในโหมดของ Alpha Hash ค่ะ ต่อไป ทำให้วัตถุหายไป การทำให้วัตถุหายไปนั้น ใช้วิธีการอย่างไร เราเข้าไปสู่ตัวนั้นเช่น เช่นเดียวกันค่ะ โหมดการทำงานจะอยู่ที่ Alpha Mode นะคะ แล้วก็ Blend Mode การทำให้วัตถุหายไป Blend Mode ตัวนี้เลือกนะคะ เลือก Alpha Clip ค่ะ พอเลือก Alpha Clip แล้ว เราก็ค่อยๆลดตัว Alpha นะคะ จนวัตถุหายไป อันนี้ก็สามารถที่จะปรับได้นะคะ Alpha Mode ยิ่งใกล้ศูนย์มากเท่าไหร่นะคะ ตัววัตถุก็จะยิ่งหายไปนะคะ ต่อไปค่ะ การทำวัตถุให้ใสนะคะ จนกระทั่งล่องหนเลย เราก็เข้าไปสู่ในโหมดของ Alpha และ Blend Mode เช่นเดียวกัน แต่เราเลือกนะคะ เลือก Blend Mode ใน Alpha Blend ค่ะ เปลี่ยนเป็น Alpha Blend แล้วไปคลิกเลือกตัว Alpha ตัวนี้นะคะ จนคลิกใกล้ศูนย์เท่าไหร่ วัตถุก็จะยิ่งใสมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่าโอเคค่ะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เป็นการใส่วัตถุใส่สีวัตถุเบื้องต้น และการใส่พื้นผิววัตถุเบื้องต้นให้เป็นพวกโลหะ การสะท้อนของแสงหรือทำให้มันเป็นสะท้อนแบบเป็นกระจก ให้วัตถุเกิดการใส หรือเกิดการเลือนหายแบบนี้เป็นต้นค่ะ